สวัสดีค่ะ มัด Anonymuch นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในรูปแบบวิดีโออีกแล้วหลังจากที่ มัดได้เอากล้องตัวนี้ที่ถ่ายอยู่นี้นะคะ ไปซ่อมมานะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้อยู่ดีๆก็เกิดอาการงอแงนะคะ ก็เลยไปเข้าศูนย์มาแล้วก็ พอซ่อมกล้องเสร็จก็ประจวบเหมาะกับ การที่มีสิ่งหนึ่งนะคะ ส่งมาให้ถึงที่บ้านนะคะ ก็คือเจ้า qoqobox นั่นเองนะคะ ส่งมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ อันนี้เป็นกล่องของเดือน มีนาคมนะคะ 2556 แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องนี้นะคะ มันขออนุญาตรีวิวนะคะ สิ่งที่มีอยู่ในกล่องเดือน โคโค่บ็อกซ์เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งมาใช้แล้วทุกสิ่งนะคะ ทั้งหมด 5 ตัวเลย สิ่งที่ประทับใจที่สุด ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลหลังจากใช้ไปแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ สิ่งนี้ก็คือ biotherm นะคะ White Detox Liquid Light นะคะ ตัวนี้จะเป็น Essence ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น illuminatingessence นะคะ ซึ่ง มันจะเป็นลักษณะของ Essence หรือว่าเซรั่มที่เป็นเนื้อแบบมีสีเล็กน้อยนะคะ ก็คือจะผสมสีชมพู แล้วก็ผสม ความแบบมันเงาเงานิดๆ แบบไม่ได้เป็น shimmer เกล็ดเกล็ด glitter ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็น เหมือนมี sheen มีสีแบบ ดูเงาเล็กน้อย พอทาไปแล้วหน้าก็จะดู กระจ่างใสขึ้นทันทีนิดนึงนะคะ แล้วก็อันเนี้ยพอใช้ไปสักพักนึงรู้สึกว่าเฮ้ย หน้ามันขาวขึ้นอะนิดนึงจริงๆนะแบบ มัน ไม่รู้ดิ คือแบบเฮ้ยถ้ามัดอยากขาวมันจะใช้ตัวเนี้ย แต่ว่ามัดไม่ได้อยากขาวนะคะ เพราะว่าปกติหน้ากับตัวก็คนละสีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยกลัวว่ามันจะยิ่ง ไปกันใหญ่ ก็เลย หยุดใช้ไปก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เกือบหมดแล้วละ ใช้ได้อีกประมาณครั้งหรือ2ครั้งนะคะ ตัวนี้ดีมาก White Detox นะคะ biotherm ค่ะ ลองดูนะ แล้วก็ สิ่งต่อมาก็คือโลชั่นนะคะ ทาผิวของ Eucerin ตัวนี้คือ pH5 โลชั่นนะคะ ตัวนี้จะ for sensitive skin นะคะ ก็คือผิวที่เบาบางแพ้ง่าย ตัวนี้รู้สึกว่า ใช้แล้วจะชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็จะแบบจะนุ่มจะแบบทั้งวันนะคะ คือเหมือนกับว่าพอทาไปแล้วเนี่ย คือถ้าคนไม่ชอบเหนอะๆนะ จะแบบขัดใจในช่วงแรก คือแบบว่าทาไปจะหนึบเล็กน้อย แต่พอมันซึมปุ๊บนะคะ มันก็จะนุ่ม อยู่ทั้งวัน แล้วก็แบบว่าเนี่ยวันนี้ก็ทานะคะ มันจะแบบ ให้อารมณ์แบบว่าเฮ้ยผิวดูมีอะไรนุ่มๆเคลือบๆเล็กน้อย แต่ว่าไม่เหนอะมากนะคะ ให้เวลาเขาซึมเล็กน้อยก็จะดีมากนะคะ ตัวนี้ถ้าใครผิวแห้งมาก ผิวระคายเคืองง่าย หรือว่า อยู่ในห้องแอร์เยอะๆ แนะนำเลยนะคะ ต่อไปเป็นมาสก์ซึ่งรู้สึกว่ากล่องเดือนที่แล้วคุ้มเพราะว่ามีมาสก์นี่แหละเราชอบนะคะ มีมาสก์3อย่าง อันแรกจะไม่ค่อยปลื้มมากนัก อันนี้ก็คือ ฮาคุบิเมโมโตะนะคะ ตัวนี้จะเป็น มาสก์ใต้ตา ซึ่งมันบางมากเห็นไหม บางมากนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันจะหนาๆ แล้วก็แบบดูชุ่มๆกว่านี้ แต่นี้ก็ยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามัดว่านะ ไม่ว่าจะมาร์กใต้ตาหรือว่าแบบมาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ ประมาณสัก 3-4 ครั้งขึ้นไปอะไรเงี้ย ถึงจะเห็นผลนะคะ อาจจะใช้แบบว่าสัปดาห์ละครั้ง หรือว่าสัปดาห์ละ2ครั้ง ก็จริงๆเรื่องมาร์กเนี่ยมันตอบยากเนาะ แล้วแต่คนชอบด้วยอะถึงเราใช้แล้วแบบ คือส่วนใหญ่มาร์กมันจะไม่ค่อยเห็นผลแบบในครั้งแรกนึกออกไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นอย่างเงี้ยมันเห็นผลได้ง่าย แต่ถ้าเป็นเรื่องของอย่างเช่น ผิวกระชับไหม ความกระจ่างใสช่วยได้ไหม หรือว่าลดสิวอะไรเงี้ย มันก็จะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ เพราะฉะนั้น รีวิวแบบ ยังไงเดียไม่อยากจะแบบ ฟันธงมากนะคะ อีก2ตัวก็เช่นเดียวกันนะคะ Leaders Clinic Firming Mask with Collagen ตัวนี้ชุ่มชื้นดีนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละต้องใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ดีอยู่นะ แต่แบบถือว่าโอเคเลยสำหรับ แบบสวยด่วน ต้องการผิวดูชุ่มชื้นขึ้น วันนี้พรุ่งนี้ต้องไปถ่ายงาน พรุ่งนี้ต้องไปแบบไปงานแต่งงานไปอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องแต่งหน้านะคะ ก็ลองดู ส่วนอีกอันนึงก็คือ Barbie Mask ซึ่งบอกว่าตอนแรกกลัว <laughs> ไม่กล้าใช้ กลัว Barbie นะคะ Barbie Brightening and Rejuvenating Pearl Mask Sheet นะคะ ตัวนี้ก็ชุ่มชื้นใช้ได้ 2 ตัวนี้พอๆกันนะคะ ไม่ห่างกันมากนะ ลองไปลองด้วยตัวเองดีที่สุดนะคะ แต่ว่าไม่แพ้ แล้วก็ไม่เกิดอาการระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับ2ตัวนี้ โอเค ทีนี้เรามาเปิดกล่องของเดือนมีนาคมนะคะ มีอะไรบ้าง กล่องส้มเหมือนเดิมนะคะ คงคอนเซปต์ เลื่อนออกมานะคะ จริงๆมันแอบเปิดไปแล้วเบาๆ <laughs> เล็กน้อย แล้วก็แอบกรี๊ดไปแล้ว จะบอกว่าเดือนนี้มาคุ้มอีกแล้วนะคะ ขออนุญาตแกะออกนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ อุ้ย <laughs> ร่วงนะคะ กระจ่างใสรับลมร้อนนะคะ แอบมีบอกว่าเล่นอะไรให้ดูเล็กน้อย อันนี้คือเผลอแป๊บเดียวก็จะเมษากันแล้วนะคะ มี plan ไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันบ้างหรือยัง มาร่วมแชร์กับทีมงานบ้างนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแดดแรงนะคะ หลบแดดหลบแล้วหลบอีกก็ยังโดนแดดอยู่ดี หน้าก็จะคล้ำดำคล้ำเครียดกันไปนะคะ ทีนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าเดือนนี้เขาจะส่งผลิตภัณฑ์ที่ให้เราเตรียมพร้อมนะคะสำหรับ การสู้ท้าแดดในเดือนมีนาถึงเมษานะคะ ก็ เดี๋ยว เนี่ยสิ่งต่างๆนี้เป็นสิ่งที่เลอค่ามาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีละอย่างนะคะ สิ่งนี้จะมาใน นี่โบสีส้มนะคะ แล้วก็มาดูทีละสิ่งเลย ขออนุญาตเรียง ตามในใบเลยแล้วกันนะคะ เราจะเริ่มกันที่ <laughs> Clarins นะคะ Clarins จะเป็นแบรนด์ที่ เป็นที่รู้กันว่าเป็นแบรนด์แบบว่า high-end นะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะหยิบผิด <laughs> ค่อนข้างที่จะ ราคาสูง แต่ว่าเนี่ยเขาบอกเขาก็ใจถึงนะ ให้เรามาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น brightening serum นะคะ กับ brightening and hydrating emulsion นะคะ ก็คือจะเป็นเซรั่มแล้วก็ emulsion ที่ช่วยในเรื่องของการช่วยเสริมให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ลดจุดด่างดำนะคะ พวกจุดด่างดำที่แบบมาพร้อมกับ มลภาวะหรือว่าแสงแดดนั่นเอง อันนี้คืออยู่ในลายของ White Plus นะคะ Clarins White Plus Total Luminescent Intensive นะคะ ก็เป็นสูตรนี้ ซึ่งสองสิ่งนี้ก็ให้มาในปริมาณ 3 มิลลิลิตร และ 5 มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งราคาเต็ม 30 มิลลิลิตร และ 75 มิลลิลิตร จะอยู่ที่แบบ 2,000 กว่า 3,000 กว่าเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ราคาสูงนะคะ ต่อมากันแดดจะบอกว่าตัวนี้เราเคยลองใช้แล้วแล้วก็ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใช้อีกในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ อันนี้คือ Kiehl's ค่ะ Kiehl's Ultra Light Daily UV Defense นะคะ เป็นโลชั่นกันแดดนะคะ บอกว่าเป็นเนื้อบางเบาดุจขนนกเลย แล้วก็ป้องกัน UVA UVB นะคะ แล้วก็ Oil Free ด้วยนะคะ ตัวนี้เหมาะกับผิวมันนั่นเอง อันนี้ให้มา 0 ไม่ใช่ 5 มิลลิลิตรนะคะ ขนาดจริง 30 มิลลิลิตร อยู่ที่ 1,300 บาท ต่อไป สิ่งที่ กรี๊ดมาก ขอบอกว่ากรี๊ดอีกแล้ว รู้สึกคุ้มอีกแล้ว มาร์คยี่ห้อนี้เป็นมาร์คที่เราใช้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแผ่นมาร์คพอดีหน้ามาก แล้วก็แบบ โอบกระชับมาก ชอบนะคะ อันนี้คือ My Beauty Diary นะคะ อันนี้เป็นสูตร Black Pearl นะคะ ก็คือ ผิว ไข่มุกสีดำนั่นเอง ซึ่งช่วยขอเรื่องของความขาวกระจ่างใสอีกแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องความชุ่มชื้นนั่นเอง เดี๋ยวเหมือนจะเคยลองใช้เมื่อนานมาแล้ว เดี๋ยวลองอีกทีเราจะมาบอกอีกทีนะคะว่าได้ผลเป็นยังไง อันนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งราคาเต็มเลยนะคะ 109 บาท ได้ทั้งหมด 2 แผ่นด้วยกันนะคะ ทีนี้ต่อไปสิ่งนี้ คือ Prettydoll Perfume Body Cream นะคะ ของพี่ชมพู่อารยานั่นเองนะคะ อันนี้เป็น เหมือนกับ ครีมทาผิวทาตัวนะคะ ซึ่งจะมีกลิ่นน้ำหอม อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบกลิ่นดูเจ้าหญิงเจ้าหญิงดูแบบตุ๊กตาหวานๆนะคะ ก็เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างไร ทีนี้ต่อไปก็เป็นพวก voucher นะคะ voucher แล้วก็พวก โบรชัวร์อันนี้ Kiehl's ก่อน Kiehl's อันนี้เป็น BB ครีมตัวใหม่ของ Kiehl's นะคะ ก็ ชื่อว่า Actively Correcting and Beautifying BB Cream นะคะ ไม่เหมือนใครจากแบรนด์ที่ไม่เหมือนใครนะโอ้ นะคะ โอเค บำรุงปกปิดปกป้องนะคะ อันนี้ก็SPF 50 PA 3บวกนะคะอ๋อ นี่เขาบอกด้วยว่าเชิญรับผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองนะคะ เดี๋ยวนำสิ่งนี้ไปรับแล้วก็เดี๋ยวมาลองใช้ดูนะ จากนั้นมี voucher นะคะ อันนี้เป็น mist.co.th นะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมคิดว่าน่าจะมากับพี่ชมพู่เมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็น voucher มูลค่า 100 บาท เมื่อซื้อน้ำหอมร้านนี้นะคะ ก็เดี๋ยว ขึ้น ข้อมูลไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ และสิ่งสุดท้ายสิ่งนี้คือ สิ่งที่กรี๊ดอีกแล้ว วันก่อนมันไปทำทรีทเมนต์ของ Grey Fast มาแล้วนะคะ ดีมาก Rebirth ไม่ใช่ Refine นะคะ Refine ทำมาแล้ว ดีมาก รู้สึกแบบ เฮ้ย อันนั้นมูลค่า 2,000 กว่าบาท อันนี้มูลค่า 1,500 บาทนะคะ อันนี้เป็น พิเศษสำหรับสมาชิก qoqobox นะคะ รับบริการ Skin Time นะคะ Skin Time ก็เป็น เหมือนกับน่าจะเป็นทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งเป็นอันเดียวกับเจ้า White Plus Line เมื่อกี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ มูลค่า 1,500 บาท เดี๋ยวไปลองทำแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกเช่นกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ หมดแล้วสำหรับการรีวิว สิ่งที่มากับ qoqobox เดือน กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็เปิดกล่องให้ได้ชมกันว่าเดือนมีนาคม 2556 นั้น qoqobox ได้เลือกสรรผลิตภัณฑ์อะไรมาให้มัดบ้างนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่า qoqobox เอ๊ะมันคืออะไรมันยังไงนะคะ สมัครยังไงหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็แนะนำว่าให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะคะ เดี๋ยวมาจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ฝากติดตามมัดเพิ่มเติมนะคะที่ facebook.com นะคะ /anonymuchfanpage แล้วก็ Instagram นะคะที่ @anonymuch นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เดี๋ยวมาจะพยายามทำคลิป อะไรออกมาอีกหลังจากซ่อมกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ